ขี้เหล้าหลวงเล่าเรื่องในวันนี้ จะมาเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่งให้ฟัง ลุงคนนี้ชื่อลุงปลามานพ อายุ 60 ปี อดีตขี้เหล้าหลวงในจังหวัดเชียงราย ผู้ที่เพื่อนบ้านและญาติๆเคยเอือมระอากับพฤติกรรมการดื่มของลุงแบบสุดๆ
เวลากินแล้วก็เสียงดังเนาะ
ตอนเย็นก็เมาเหล้านะ ถ้ากินเหล้าก็3 วัน 4 วันติดกันไปเลย เมย์ก็เมากินก็เหล้านะ ถ้าเมาเหล้าก็อยู่เนี่ยตากแดด หาเตง เตงให้บ่าวนอน
ในอดีตลุงปลาเคยไปทำงานรับเหมาอยู่ที่ภาคใต้ ทำงานหนัก แต่ลุงก็ดื่มเหล้าหนักทุกวันในช่วงเกือบ10 ปีที่ผ่านมา
ก็ผมทำงานมาเรื่อยๆไปครับ ทุกอย่างครับแล้วนะก่อสร้างเฮ้ ไปหับเหมาปลูกกระเบื้องห้องไปหับเหมาต่อเติมอันพี่ห้องกะ ตั้งแต่ผมไปอยู่ภูเก็ต กินมือมาหนอะไรหกเหลือ59ครับ ก็59อ่ะ59เป็น67อ่ะ ผมจะว่ากินทุกวันนะตอนเย็นผมได้การแล้วผมก็ ไปเลี้ยงหมูที่ว่าทำงานให้ผมตัวเอง เพราะผมหับเหมาเนาะ ต้องไปเลี้ยงเขาตัวเองแรงมา ไปอยู่ภูเก็ตนะ กินตอนเย็น ก็ตอนผมไปทำงานมันเครียดเข้ามาเดี๋ยวเพื่อนโกงผมเครียดนะผมหูจะอย่างเนาะผมก็ทำมาตลอดละแม่ผมคนเดียวอ๋อให้ <laughs> ผมก็จะฮือผมดีเนาะผมอยู่บ้านผมมีงานทำนามันก็ได้น้อยอ่ะ
พอช่วงที่แม่ของลุงปลาเริ่มป่วย ลุงก็ไม่ได้กลับไปดูแลแม่เลย เพราะต้องทำงานอยู่ที่ภาคใต้ และด้วยความที่ดื่มเหล้าหนัก ทำให้เงินเก็บลุงปลาก็เริ่มลดน้อยลง เพราะเอาไปซื้อเหล้าดื่ม ซื้อเหล้าเลี้ยงลูกน้องหมด
เรื่องเหล้าเนี่ยผมกินจะว่ากินถึงวันตอนเย็นมาวะนะเพราะผมต้องไปเลี้ยงลูกน้องเขาด้วยคนที่ไปทำงานในผมนะเพราะว่าตอนเย็นมาต้องคิดละคิดตักละผมผูกจะเอาอย่างได้แหมเนี่ยเพราะผมจ้างคนไปช่วยแหมสองของคนนั่นมันขายเครียดเนี่ยผมมันกินจะว่าปลึบปุ๊บปังนะครับก็กินผมมันผ่อนพามากินข้าวล่ำห้องอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นแม่ของลุงปลาเลยเริ่มพูดตักเตือนและขอให้แกเลิกเหล้า แต่แกก็ไม่ฟัง จนถึงวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว
ตั้งแล้วแม่ยักคนมาแม่ว่าโนเอ้ยจะไปอันถ้าผมเรานักไปกันไปหนาต่อคนเนี่ยคนสิ่งนี้เนาะปลดต่อผมจนขณะ2 วันที่ผ่านมาเลยผมปนอนรับเลยนะตอนนั้นเจ้ามาพ่อแม่ประทังก็เข้ามากินเนาะ อันเนาะ
ความทรงจำและคำพูดของแม่ในวันนั้น เลยทำให้ลุงปลาเริ่มตั้งสติได้และคิดที่จะเลิกเหล้า
เลิกอยู่ ผมหยุดได้อยู่สัก3-4 เดือนครับต้องกินนะเพราะของมาดีมันต้องเข้าในครอบครัวมันต้องเข้าในชีวิตของเขาเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังจะพัฒนาตัวเอง สู้อยู่
ส่วนชีวิตประจำวันลุงปลาตอนนี้นะ จากที่เคยตื่นมาดื่มเหล้าตั้งแต่เช้า ก็เปลี่ยนจุดมุ่งหมายใหม่ เป็นตื่นมารีบจับปลา แบ่งปลาไปขายส่วนหนึ่ง เอาไปย่างทำข้าวคลุกให้แมวส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นแกก็จะเก็บผักมาล้างเพื่อเตรียมไปขายหาเงินในวันต่อๆไป
ถ้ากินเหล้าก็ดีดีไม่ได้กินเหล้าก็ ไปหาปลา หาผักกาดนามัดขาย ตอนเช้าเลยนะ
พอลุงปลาหยุดเหล้าได้ มีเวลาว่างๆจากที่เคยดื่มเหล้า ก็กลายมาเป็นนั่งเล่นกับแมว มีแต่รอยยิ้ม และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น เพื่อนบ้านก็แฮปปี้ ญาติๆก็ยินดี
ดีใจมากเลย เลิกนี่ดีนะ เลิกกินก็มาอันน่ะเนาะ เฮาย่างกินนี่ก็มันก็เสียงมันก็ไม่ได้ดังเนาะดังก็เปิงเนาะ ย่างเหล้า
และนี่ก็คือจุดเปลี่ยน เป้าหมายใหม่ของลุงปลา อดีตขี้เหล้าหลวง แกพูดจากใจเลยว่า จะพยายามเลิกเหล้าต่อไป แม้จะเพิ่งเลิกมาได้ไม่กี่เดือน
ครับทำได้ทำได้มันเป็นหยังทำได้อยู่ครับ
บทสรุปเรื่องราวนี้อยากให้ดูเพื่อเป็นกำลังใจ และบอกกับตัวเองว่าเราทำได้ เราต้องเลิกให้ได้ แล้วคุณล่ะ ออกแบบความสุขของตัวคุณเองแบบไหน บอกตัวเองเลยตอนนี้ว่าคุณทำได้ คุณเลิกได้ ลองไปเช็คตัวเองได้ที่